สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุภูสุคนตอนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์เนาะจ้าก็มาพอกับแอดมินในวันอังคารที่ 12 สิงหาคมเนาะจ้าแอดมินก็มีแนวทางดีๆตัวเลขปังๆแนวทางคนดังที่เพิ่นให้เขาเอามาแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งกันเช่นเคยเนาะจ้าซึ่งก็จะมีทั้งชุดเก่าแล้วก็ชุดใหม่เอามาเทียบให้พี่น้องได้เบิ่งกันเพื่อที่พี่น้องจะได้ติดตามกันได้อย่างถูกต้องเนาะจ้าสำหรับชุดนี้เนาะจ้าก็จะเป็นแนวทางของอาจารย์กรกาฬสินธุ์เด้อพี่น้องเด้อต่อด้วยแนวทางของอาจารย์โกยบ้านไร่ตกท้ายแนวทางฟ้าบันดาลทรัพย์จ้า ก่อนสิไปรับชมรับฟังเนาะจ้าแอดมินก็ขอกำลังแห้งใจจากพี่น้องสุภูสุคนเนาะจ้าด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งแจ้งเตือนเนาะจ้าพี่น้องก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆกันเนาะจ้าส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังแห้งใจในการทำคลิปต่อไปด้วยการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินจ้าพี่น้องสุภูสุคนเด้อจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางกันเลยพี่น้องเริ่มต้นกันที่แนวทางของอาจารย์กรกาฬสินธุ์กันก่อนเลยจ้ะรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 16 สิงหาคม 2568เนาะจ้ะซึ่งงวดนี้เพิ่นก็ฟันไหไปที่หลักหาเด้อพี่น้องเด้อ ซื้ออีหยังก็ได้ให้มีหาเนาะจ้ะรัฐบาลไทย งวดนี้ที่เพิ่นให้เนาะจ้ะ ซึ่งก็ได้แก่ 51 53 54 57 58 และ59จ้ะงวดนี้วิ่งรูดหาพี่น้อง51 53 54 57 58 และ59สำหรับชุด3โตหายไปที่153 157 และ158จ้ะ153 157 และ158งวดนี้วิ่งหาได้พี่น้องเด้อรัฐบาลไทยของอาจารย์กรกาฬสินธุ์แต่ว่างวดที่ผ่านมาก็หลุดบ่เข้าเนาะจ้ะ สำหรับงวดก่อนกับเขาเนาะพี่น้องเนาะแนวทางของเพิ่น ของอาจารย์กรกาฬสินธุ์ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแนวทางที่น่าติดตามเนาะจ้ะให้เขามาแล้วหลายงวดติดพี่น้องก็หลุด บ่จักงวดพี่น้องก็ตามต่อกันเด้อพี่น้องเด้อหาเพิ่นให้โชคให้ลาภอีกเนาะจ้ะรัฐบาลไทยของอาจารย์กรกาฬสินธุ์จ้า ไปเบิ่งแนวทางชุดต่อไปกันเลยจ้ะแนวทางชุดต่อไปก็คือแนวทางของ อาจารย์โกยบ้านไร่เนาะจ้ะ ซึ่งผลงานงวดที่ผ่านมา1 สิงหาคมเพิ่นก็เด้งบนเด้งล่างพี่น้องให้เขาตัวเด่นลักหาเนาะจ้ะเขา2ตัวล่าง50เขา2ตัวบนน่ะก็คือ52เนาะจ้ะเด้งบนเด้งล่างเลยพี่น้องแนวทางของอาจารย์โกยบ้านไร่เนาะจ้ะบ่ทำให้ผิดหวัง เอากลับมาเบิ่งต่อกันที่ 16 สิงหาคม 2568 กันต่อแล้วจ้ะซึ่งอาจารย์โกยบ้านไร่เพิ่นก็ได้ปล่อยแนวทางมาให้แล้วเนาะจ้ะเฮาก็ไปเบิ่งแนวทางชุด2ตัวบนกันก่อนแล้วจ้ะงวดนี้เพิ่นก็ให้เด่นไปที่0กับ1นี่พี่น้องเด้อเด่นบน0กับ1ชุด2ตัวบนที่ให้ก็คือ20 30 40 90 23 31 49 91ต่อด้วยชุด3โตให้ไปที่391 591 691และ640จ้ะ2ตัวบนเน้นให้ไปที่20 40 31และ91ให้พี่น้องเด้อวงให้เน้นๆ4หางพี่น้องสำหรับแนวทาง2ตัวบนต่อเดี๋ยวแนวทาง2ตัวล่างก็ให้เด่นไปที่0กับ8จ้ะล่างเด่น0กับ8ซึ่งก็ได้แก่01 04 09 40 58 85 59และ89จ้ะวงให้เน้นๆ4หาง09 58 59และ89ด้วยพี่น้องเด้อรัฐบาลไทยของอาจารย์โกยบ้านไร่16สิงหาคม2568จ้าแค่ไปเบิงชดไปเบิงกันเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิงต่อกันที่แนวทางชุดสุดท้ายเนาะจ้ะนั่นก็คือแนวทางของฟ้าบันดาลทรัพย์เนาะจ้ะซึ่งผลงานงวดที่ผ่านมา1สิงหาคมก็ให้เขาตัวเด่นก็คือหลัก0จ้ะให้เขา2ตัวล่าง0550เอากลับมาเบิ่งต่อกันที่16สิงหาคม2568กันต่อแล้วจ้ะซึ่งวันนี้เพิ่นก็ให้เด่นไปที่7กับ3พี่น้องเด้อเด่น7กับ3แล้วจ้ะหลัก7ก็คือ72 79 17และ87หลัก3ก็คือ34 36 53และ03จ้ะ34 36 53และ03แนวทางฟ้าบันดาลทรัพย์จ้าแค่ไว้เบิ่งจุดไว้เบิ่งกันนะจ้ะบ่ว่าสิเป็นแนวทางของอาจารย์กรกาฬสินธุ์นะจ้ะแนวทางของอาจารย์โกยบ้านไร่ฟ้าบันดาลทรัพย์แคบไว้เบิ่งจุดไว้เบิ่งเอาไว้เทียบตัวเลขในการเลือกซื้อ lottery กันเด้อพี่น้องเด้อ ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสติเด้อจ้ะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้อง และแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้า การลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆนะจ้าสื่อตามกำลังทราบสื่อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อจังสิถือแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีเฮงๆปังๆมันๆกันทุกคนนะจ้าสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอโตลาพี่น้องไปส่ำนี้ก่อนนะจ้าแล้วจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า